ทุกคนครับนี่คือนวัตกรรมภาชนะและบรรจุภัณฑ์จากเยื่อพืชธรรมชาติครับ
แถมย่อยสลายได้ภายใน สี่สิบห้า วัน ไม่ทำลายสุขภาพต้องนี่เลย
แก๊ส สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะครับ กับรายการ NIA Awesome Box Special ครับ
เอ็น ไอ เอ Awesome Box Special
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดแปลกๆไหมวิธีการเล่าเรื่องต่างกันออกไป
เออ
วันนี้จะสนุกมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ตลาด
ตลาดลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
นั่นเอง เล่าให้ฟังหน่อยวันนี้ทำไมต้องออกมาที่นี่
ฉันอยากเธอมาชวนเธอมาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งก่อน แสดงว่า
แล้วก็เล่น mission
เออตอนนี้แสดงว่าเราเข้า mission ก่อนเลย แต่วันนี้จะพาไปดูอะไรจะพาไปแบบอ่าเปิดกล่องอะไรยังไงให้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มต้นกันด้วย
่
mission กันก่อนครับ mission ก็คือ
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราช็อปของกินในตลาดด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท ดูสิใครจะชนะแล้วใครจะ sustain กว่ากันไปดูกันเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราได้เงินมาแล้วนะครับ แล้วก็มี trick ว่าใช้พลาสติกให้น้อยที่สุดใช่ปะเราแบบกลโกงเลยคือ เราจะเอาอาหารที่แบบใส่จานดีกว่า เพราะว่าถ้าเราใส่แบบเอ่อใส่กล่องหรือว่าแบบใส่ถุงอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะทำให้แบบมันเพิ่มพลาสติกเนาะนี่ไงสวัสดีครับ เอาเกาเหลาไก่มะระ
อันนี้
ทานนี่ครับ ใส่เป็นถ้วยได้เลยครับ นี่ ทุกคน ใส่เป็นถ้วยแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเราใช้กล่องใช่ไหมมันก็จะมีพลาสติก แล้วก็มันก็จะมีช้อนที่แบบให้มาอีก หรือว่าจะมีเครื่องปรุงอีก ยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยิ่งมีเครื่องปรุงแสดงว่าพลาสติกมันยิ่งเยอะ ดังนั้น เราใส่ถ้วย กินแล้วจบ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำต่อนะครับ ทุกคนน้ำมันเลือกไม่ได้อะว่ามันต้องเอาแบบเราไม่ได้เอาแก้วมาด้วยอะไม่เป็นไร มีพลาสติกแค่แบบชิ้นสองชิ้นน่าจะเอาอยู่อยู่ เอาเอ่อชาไทยครับ ทานนี่ครับ อ๋อทุกคนข่าวดีคือ น่าจะชนะพลอยแหละ เพราะว่าเขาเอาใส่แก้วแบบแก้วให้แก้วที่แบบคืนได้อะแก้วเป็นแก้วอะดังนั้นพลาสติกเราลดลงอีกแล้ว ชนะแน่ๆ ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว แต่เอาจริงมันก็ยังมีพลาสติกอยู่ทุกคน มันก็ยังมีแบบเอ่อหลอดที่มันเป็นแบบพลาสติกอยู่อะไม่เป็นไรหรอกมั้งชิ้นเดียวเอง อันนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบ
โอเคมาหนึ่งร้อยบาท mission อุ้ยอาหารสัตว์หรอ อุ้ยเป็นแบบออร์แกนิกปะเจ เฮ้ยอยากกินข้าวแกงอ่ะไปกินข้าวแกงดีกว่าทุกคนไปกินข้าวแกงกันดีกว่า อ่าอุ้ย เอาขายยังไงคะถุงละห้าสิบถ้าหนูใส่แบบราดข้าวล่ะคะ อ๋อนั่นหนูเอาค่ะเอาราดข้าวค่ะอันนี้กับอันนี้
สองอย่างสี่สิบลูก
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูมีแต่ว่าหนูมีอันนี้อยากให้ให้ใส่อันนี้ให้หนูหน่อย
อ๋อได้ได้ได้
ได้ค่ะ
ของดีด้วย
ชนะก๊อตแน่เพราะว่าฉันเตรียมของมาหมดแล้วจ้ะ นี่ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่รักโลกก็ช่วยได้ข้าวไม่ต้องเยอะค่ะนิดเดียวแค่นี้ก็ช่วยโลกได้แล้วค่ะอ่า
กินเลยเดียวโอ้เนี่ยโฆษณาโฆษณา
เรียบร้อย
สร้างผลงานร้าน
แล้วป้าอยากเลิศเลิศ อ่าอันนี้หนู จ่ายอันนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อสามอย่างห้าสิบ
ห้าสิบ อ่าได้ของมาแล้วนี่ แค่นี้ก็ช่วยโลกได้ละค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเราไปซื้อต่อเอาน้ำส้มมะนาวปั่นค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ได้ไหมคะ อันนี้ฝากใส่ด้วยนะคะ แค่นี้ก็ zero waste แล้วทุกคน นี่ โอ้โห เหลือสิบบาทสุดท้ายเราจะซื้ออะไรอันนี้ลูกชิ้นขายมาเท่าไหร่คะ มาละสิบบาทนี่ทุกคนลูกชิ้น โอ้โห <laughs> โอเคเอาหนึ่งไม้ค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่บรรจุภัณฑ์อันนี้ให้ด้วยค่ะ ได้ ได้มาแล้ว ครบหนึ่งร้อยบาท ไปเดี๋ยวไปแข่งกับก๊อตกันว่าใครจะชนะ อุ้ย
นี่
ขอโทษ
ไม่เป็นไรอันนี้คืออะไร กล่องอะไรมีพลาสติกปะเนี่ย
พลาสติกอะไรจ๊ะ
เธอมีพลาสติกอยู่กี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ชิ้น
ไม่ใช่พลาสติกค่ะหน
อันูนี้คืออะไร
มันคือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติเยื่อธรรมชาติคือความแข็งของเขาอะ
เออ
เหมือนพลาสติกแต่ไม่ใช่พลาสติก
แสดงว่า mission นี้ฉัน fail ดิ
ใช่
นี่อุตส่าห์คิด trick ว่าใช้มาเนี่ยเป็นจานแบบนี้
อ่า
อุตส่าห์มีแก้วอุตส่าห์ร้านเขามีแก้วแบบนี้ให้แต่มันก็มันก็ต้องดูดอะ
ใช่ ใช่ แพ้ด้วยหลอดเพราะว่าของฉันก็หลอด
ไปคะแนนเดียว
หลอดจากเยื่อธรรมชาติเหมือนกัน
อันนี้คือเยื่อจากธรรมชาติแสดงว่าวันนี้ Awesome Box คืนนี้ปะเนี่ย
อะ
<laughs> อะไร
เอาส้มบ็อกอยู่นี่
เนี่ย คนคนเอาแบบนี้เลยเหรอแสดงว่าวันนี้เดี๋ยว Awesome Box เราจะพาไปดูเรื่องของเกสถูกไหม
เอ้ารู้
อ่านออกเนาะแต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะไม่ไปธรรมดาจะทำอะไร
ก็ดื่มไป
แล้วไปเลยไหม
ไปเลยห้าสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้โห
นี่ไง เจอของจริง
ต้องบอกว่าเป็นจักรวาลเกรซที่เมื่อกี้บอกว่ารักโลกนี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะชวนทุกคนครับมาคุยถึงจุดเริ่มต้นกันว่าเฮ้ยแนวคิดของการรักโลกเนี่ยเขามาจากไหนเดี๋ยววันนี้จะคุยกับใครนะ
อ่ะ ใช่แล้วแล้ว เดี๋ยวจะคุยกับพี่เอ
อ่าไป
ไป โอ้โห
พี่เอกสวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
พี่เอ
ตอนนี้เราต้องบอกว่าอยู่ในจักรวาลของ
ะ
GRACZ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว ไม่ว่าจะเป็นหลอด
ใช
ไม่ว่าจะเป็นก่ล่องต่าง
ใช
ใ
ๆคือ
่
ดๆ
เรียกได้ว่า
ไปที่ไหนก็เจอแต่เกรซ
ไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กที่แบบเดินผ่านเหมือนเทรนด์การรักโลกเนาะอย่างเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสิ่งแวดล้อมโลก
อ่าใช่ใช่
ใช
ด้วย
อ่าเป็น่เดือนสิ่งแวดล้อม
World Environment Day
พี่เอพลอยอยากถามก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของ GRACZ เนี่ยมาได้ยังไงเป็นไปมายังไง
อืมถ้าจำได้คือตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด
อืม
สองห้าสี่เก้า เลยเนาะตั้งแต่นั้น
ประมาณยี่สิบห้า ปี เกือบ ยี่สิบห้า ปี
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจของคุณหมอท่านหนึ่งเลย
ยี่สิบห้าปี
ครับ
ที่เรารู้จักกันในนามของคุณหมอใหญ่
อืม
ด้วยอยู่วงการแพทย์ก็เลยมองว่าปัจจุบันที่เธออยู่ตอนนั้นนะโรคมะเร็งมันเป็นปัญหามากๆเลยท่านก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากการที่กินสารเคมีปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย
อืม อืม
สิ่งไหนที่มันจะเกิดเหตุตรงนั้นได้ก็คือจากภาชนะที่เรากินนั่นแหละนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจของเธอ
ครับ
และหลังจากที่เธอมองตรงนั้นเธอก็เลยเริ่มต้นจากการไปหาสิ่งที่ทดแทนได้ก็เลยได้งานวิจัยจากต่างประเทศเข้ามานะคะมาจากเยื่อสน
อืม
เยื่อสน
เยื่อสนก่อน
อัน
ค่ะเยื่อสนเยื่อสนเมื่อผ่านไปนู่นมาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากทุนสูงมากราคาก็สูงเกินไป
อืม
สูง
กลับมาที่เมืองไทยว่าด้วยประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมมี
ครับ
ค่ะ
ผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้จำนวนมากก็เลยเป็นที่มาว่าได้จบอยู่ที่ชานอ้อยเอามาใส่นวัตกรรมเข้าไปในที่สุดมันก็สามารถทดแทนการใช้งานของพลาสติกได้
ค่ะ แล้วส่วนผสมส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้าง
อย่างเช่นสีน้ำตาลเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยเยื่อไผ่
เยื่อไผ่
อืม
ชานอ้อย
ครับ
ชานอ้อย
นะคะ มันจะมีในส่วนของฟางข้าวอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนผสมของ เยื่อพืชต่างๆ
อ๋อ
ต่าง
แล้วมันก็จะมีสีขาวอ่ะอันนี้
เยื่อพืช อ่า
สีขาวอันนี้มันต่างกันสีขาวตรงนี้ก็คือมาจากชานอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่บอกว่าย่อยสลายได้ย่อยสลายได้ภายในสี่สิบห้าวันเพราะว่าอย่างฟางข้าวอ่ะอย่างอย่างชาวนาที่เขาปลูกข้าวอ่ะถึงเวลาเขาไม่ต้องเผาไงถ้าสมมติว่าเขาแบบ
ๆอืม อืม
ฝังลงดิน
ใช่ฝังดินแล้วก็ทำให้เป็นปุ๋ยต่อไปได้อะไรอย่าง
อืม อืม
ใช่
เงี้ยอ่า
แสดงว่าเกรซเนี่ยเริ่มต้นด้วย ภาชนะแบบนี้
เริ่มต้นจริงๆก็คือมาเป็นแค่คอนเทนเนอร์ใส่ใส่ใส่ของไปหลังจาก
อืมอืม
อ๋อค่ะ
นั้นเราก็นวัตกรรมเพิ่มไปเริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อ ครับ
prevent ก็คือเริ่มป้องกันการรั่วซึมต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ
อืม
prolong และยืดอายุซึ่งปัจจุบันนี้เราสามารถยืดผักผลไม้ได้
อืม
เช่นส้มโออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสังเกตได้ในกล่องเนี่ยเราจะมีรูพรุนเล็กๆที่อาจจะมองไม่เห็นคือนวัตกรรมมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็ผลิตที่เป็น
ครับ
non food ด้วยตอนนี้เราก็ผลิตอะไรที่มันไม่ต้องใส่อาหารด้วยเป็นกระถางต้นไม้
อืม อ่า
อ่าเป็นทางการแพทย์อย่างเงี้ยแก้วทันตกรรม
อืม
อ๋อที่เอาที่ที่เอาไว้บ้วนปากใช่ไหมแต่
นะคะเป็น ใช่ค่ะ
ยำ
เห็นว่ามีอยู่อย่างหนึ่งพี่เอพูดว่า
<laughs> อ่า
มันมันกันความร้อนได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็คุณสมบัติอย่างที่บอกว่าเรามาทดแทนพลาสติก เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มาทดแทนพลาสติกได้ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอย่างหลอดตัวนี้ถ้าเราใส่เนี้ยของเรานี่ก็เราก็เคลมไว้
ครับ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงเราเราอยู่ในน้ำได้แน่นอน จริงๆแอบมากกว่านี้ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชานอ้อยเลย
ค่ะ
นะคะ เมื่อกี้ที่บอกก็คือใส่น้ำร้อนได้อุณหภูมิร้อนได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดต้องการอุ่นไม่ร้อนพอเข้าไมโครเวฟ
ได้ด้วยอีก
สบายมากออกมาได้ปกติ
ได้อีก
ปลอดภัยเพราะอะไรเพราะเราไม่เคลือบพลาสติก
แปลกมาก
หรือแม้กระทั่งกล่องอาหารนะคะเช่นว่าเราอาจจะทานข้าวไม่หมด เราใส่อาหารเข้าตู้เย็นเอาออกมาเข้าไมโครเวฟแล้วก็กลับมากินได้กินหมดเข้าตู้เย็นเอา
ครับ
อืม
กลับมาอีกได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความ
ก็ได้
innovation ที่เราพัฒนารองรับไลฟ์สไตล์ที่เราเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งปกติอะอะเวลามันจะยึดความแข็งได้อะมันต้องมีสารเคลือบ แต่อันเนี่ยพี่เอบอกว่าใช้ตัวเคลือบที่มันไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ธรรมชาติค่ะค่ะก็คือจะ
ครับ
ด้วย
เป็นเป็น bio เป็น cornstarch ก็คือเป็นแป้งในการ
อืม
เป็นแป้ง
เคลือบอันนี้ก็คือเป็นสูตรของที่เราทำและการคิดค้นในนักวิจัยของเรา
ทางเกรซมีการทำงานร่วมกับชุมชนด้วย
อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าชุมชนปกติหลังการเก็บเกี่ยวเราก็เผาใช่ไหมคะเราก็ตอนนี้ที่ผ่านมาเราทำงานกับชุมชนที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
อืม ครับ
เป็นชุมชนข้าวอุทัยเนี่ยเขาก็เราก็บอกให้ชุมชนมาผ่านกระบวนการเรียกว่า
อืมค่ะ
pre process ก็คือชานอ้อยที่เสร็จแล้วผ่าน pre process คือเอาไปต้มเอามาต้มเอามาทำเป็นแผ่นแล้วถึงส่งเข้าโรงงานในการผลิต
เข้าโรงงานก็คือชาวบ้านมีรายได้ด้วย
อ๋อ
ถูก
ครับ
สนับสนุนเศรษฐกิจไทย
ใช่ใช่ค่ะวันนี้เราก็ทำงานร่วมกับหลาย ๆ ที่นะคะ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเกษตรเองก็ตามหรือจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่เราก็ทำงานด้วยซึ่งกระบวนการนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศได้มาก ๆ เลย ถ้าเกิดชุมชนชุมชนไหนมีความพร้อม
ครับ
เราก็เข้าไปสอน innovation ตรงนี้ให้กับชุมชนได้
ก้าวต่อไปของ GRACZ มองว่ายังไง
สิ่งที่เรามองในอนาคตเรากำลังชวนสังคมเริ่มที่จะเปลี่ยนตั้งแต่ต้นทางด้วยการ
ครับ
replace คุณไม่ต้องไปแก้ปัญหาที่ปลายทางโดยกระบวนการ
อืม
recycle เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าในวิจัยในต่างประเทศบอกแล้วมันได้ทำแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ work ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มมาเปลี่ยนตั้งแต่ต้นทางกับทุกทุกสิ่งที่เราทำตรงนี้
ใช่
นี่คนดูดูแล้วอยากจะลองใช้แล้วนะแสดงว่าวันนี้มีมีแจกไหม
มี
อ่า
ฮะ
สำหรับแฟนคลับรายการ NIA Awesome Box ทางช่อง NIA Channel วันนี้เรามีกิจกรรมจาก GRACZ มาแจกถึง สี่ รางวัลกันเลย และคำถามข้อที่ หนึ่ง จงบอกวัตถุดิบธรรมชาติที่ผลิตจาก GRACZ มา สาม ข้อ และข้อที่ สอง จงบอกคุณสมบัติของ GRACZ มา สาม ข้อเช่นกัน และถ้าใครตอบได้ก็ไปลุ้นเอาเลยจ้า
และของรางวัลที่จะได้ก็คืออะไรครับเปิดออก
มันคือ
แต่พอแบบ
มาก็คือเป็นหลอด
หลอดค่ะ
เปิดมาเป็นหลอด
ครับ
หลอดจากชานอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นอกจากหลอดนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีนี่เลยประกอบ
อันนี้เป็นแคมปิ้งค่ะ เป็นกระเป๋าแคมปิ้งนะคะ
เหมาะมาก
จริงๆสินค้าของเราเหมาะกับแคมปิ้งมากๆเลยนะคะ
ครับ
นี่อยากได้อะสิ
อยากได้ไหม
กี่รางวัลกี่รางวัล
อยากได้ก็ไปตอบคำถาม
แบบนี้กระเป๋าสองรางวัลครับแล้วก็มีหลอดอีกสองรางวัลนะครับ
สองรางวัล อีกสองรางวัล
สำหรับกติกาคือใครที่เม้นมาได้ก่อนตอบคำถามได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ
อ่ะ ใช่
ต่อมาได้เลย
และต้องตอบถูกด้วยนะ
ถ้าตอบมาไม่ทันแล้วไม่ถูกต้องนะครับพี่เอเราจะหาสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ง่ายที่สุดคือร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะคะ
ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อืม
นะคะ แล้วก็ ท็อปเดลี่แล้วก็ในส่วนของห้างค้าปลีกทั่วไปนะคะแมคโครโลตัสต่างๆ
ครับ
ถ้าจะบินไปต่างประเทศด้วยก็ไปได้อเมริกาแล้วก็มีด้วยนะคะ
ก็เจอ
อเมริกาญี่ปุ่นนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆครับที่ขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มากครับที่ทำให้เราได้รู้จักแบบผลิตภัณฑ์เกรดที่แบบเราเห็นอยู่ทุกวัน คิดว่าหลายคนที่แบบดูคลิปนี้แล้วอาจจะแบบอยากไปใช้
ใช่
ใช
ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเพราะว่ารักโลกด้วย
่
เพราะว่านี่คือรายการอะไร
นะครับ NIA Awesome Box ครับผม
อ่าแต่เป็นเทป special ไงเดี๋ยวอี
สเปซจะพาไป อีพีหน้า
พีหน้า เราจะพาไปดูนวัตกรรมอะไรอีกก็ต้องติดตามดูกันนะคะ
ได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อน สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะพี่เอขอบคุณค่ะ เย้
เย้